ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับวันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งครับ เจอกันตอนกลางคืนนะฮะวันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดำยิงปลากดที่สปริงเวย์เขื่อนลำพระเพลิงนะครับ เมื่อตอนเย็นผมไปดูน้ำมาแล้วน้ำค่อนข้างจะใสนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเอาฉมวกตัวนี้ไปก่อนนะฮะ ฉมวกตัวนี้ จะเป็น มาเลส55นะฮะมีหลายๆท่านให้รีวิวอยู่แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้รีวิวแบบเต็มรูปแบบก็เอาให้ดูคร่าวๆแล้วกันตัวนี้ก็จะเป็นฉมวกยิงปลาที่สั่งมาจากอิตาลีนะนำเข้าจากอิตาลีนะตัวนี้ นำเข้ามา มาเรส55ตัวนี้ราคา 6,500 บาทนะฮะแต่ว่าทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับ ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้เอามาเดี๋ยวซาวิมานะซาวิมาจะก็ลักษณะคล้ายกันแต่มันต่างกันคนละยี่ห้อเฉย แล้วก็ยิงดีด้วยราคาถูกกว่ามาเลสนะฮะใครที่สนใจนะครับ ฉมวกแบบนี้นะของต่างประเทศนะครับ สั่งซื้อได้นะฮะโทรมาเลยครับ 0884597467 พี่น้องจัดไป อันนี้ อ้าวแล้วก็ เหตุผลที่เอาอันนี้ไปด้วยคือน้ำใสมันอาจจะได้ยิงปลากรายใหญ่ยิงปลากรายยิงปลาสวายใหญ่ เพราะใต้สปริงเวย์น้ำลึกครับลุ้นมีลุ้นนะครับเพราะวันนั้นไปน้ำขุ่นจัด มองเห็นได้ประมาณแค่ศอกเดียวยิงได้แต่ปรากฏวันนี้น้ำใสน่าจะเปิดส่องเห็นได้ไกลจะได้ยิงปลาใหญ่ลุ้นดูกันครับ แล้วก็นี่นะชั่วโมงยิงปลากดผมนะครับชั่วโมงยิงปลากดผม นี่นะฮะเป็น จึกนะครับสามเงี้ยงครับยิงปลากดฮะนี่ ใช้ยิงปลากดโดยเฉพาะนะฮะยิงปลากดยิงกุ้งยิงปลาเล็กปลาน้อยนะฮะตัวนี้ จัดไปครับ แล้วก็วันนี้นะครับพิเศษก็คือใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาปลากดแล้วก็เอามาฟีดไว้ ผมจะกลับบ้านหาแม่นะครับปีนี้ 3 <laughs> ปีแล้วไม่ได้กลับบ้านนะปีนี้ผมจะกลับบ้านหาแม่ที่อุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวจะไปหาปลามา ฟีดไว้แล้วจะไปฝากคนที่บ้านทางเหนือนะฮะโอเคฝากให้กำลังใจเอกไดวิ่งด้วยนะครับว่าวันนี้เอกไดวิ่งจะได้ปลาไปฝากคนบ้านเหนือหรือเปล่าจัดไปครับพี่น้อง ไม่เจอปลาใหญ่นะแต่ว่าเจอปลากดตัวนี้นะครับ ปลากดตัวนี้มันตัวสวยนะครับ อดใจไม่ได้ครับ <laughs> จัดไปแล้วครับ1ตัวครับ แก้ว
ปลาเนื้ออ่อนเยอะมากเลยพี่น้อง เจอปลาเนื้ออ่อนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาปืนน้อยมายิงปลาเนื้ออ่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมดำลงไปจากตรงนี้ตรงป่านี้ ถ้าไม่เจอปลาใหญ่เดี๋ยวผมเอาปืนมายิงปลาเนื้ออ่อนดีกว่ากับปลากดนะฮะเยอะมากเลยพี่น้องจัดไปครับ ตัวแล้วนะครับปรากฏนะฮะ ตัวใหญ่ครับก็เลยตอกเลยครับ <laughs> ปืนลมนี่แหละยิงเอานะพี่น้อง แต่เอาปืนใหญ่ยิงเอา โอ้โหพี่น้อง ตัวใหญ่อีกแล้วครับปลากดนะ มีแต่ไซส์สวยๆนะฮะ ถ้าไม่ยิงก็เสียดายนะพี่น้องจัดไว้ครับ นี่นะคือปลากดตัวที่ยิงเมื่อกี้นี่ครับ ยึดไว้หน้าไก่นี่ปลากดตัวที่ยิงเมื่อกี้นี่นะพี่น้องนะ3ตัวนะครับมีแต่ บักเอฟครับ3ตัวนี้ประมาณสัก เกือบ2 กิโลแล้วนะ ใหญ่จริงครับ จัดไปพี่น้องวันนี้เดี๋ยวเอาปืนน้อยเปลี่ยนปืนน้อยเอาไปยิงปลากดปลาเนื้ออ่อนดีกว่า ปืนนี้ไม่เจอปลาใหญ่นะครับมันน่าจะอยู่ลึกนี่ว่ะปลาพวกปลาใหญ่อ่ะเดี๋ยวค่อยส่องดู เดี๋ยวลงไปใต้คลองทางโน้นไปยิงปลาน้อยดีกว่า ถึงเวลาอีกจิกทำงานแล้วครับ ไป นี่แหละงานของมันเลยแหละ ยกให้มันเลยยิงปลาเล็กปลาน้อยเนี่ย มันก็ไม่น้อยเด้ดูแต่ปลากดดูนะ จัดไป มองเห็นปลากดอยู่เห็นแต่เป็นหนวดหนวดหนวดตอกลงไปดึงขึ้นมาได้2ตัวเฉยเลยพี่น้อง <laughs> สุดยอด <laughs> กด เราเข้าไป ในสปริงเวย์ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมดำข้างนอก ใต้คลองของนู้นนะ เพราะว่าข้างในนี่เขาตกปลากดกันอยู่ครับ ข้างบนตรงนู้นเขาตกปลากดกันเลย ไม่อยากไปกวนเขา ก็เลยไปดำอยู่ใต้คลองฝั่งนู้น ก็ได้เยอะอยู่นะฮะปลา ได้ เกือบ2 พวงแล้วนะฮะปลากดนะฮะ เดี๋ยวลองดำเข้าไปตรงข้างในสปริงเวย์ลึกๆอยู่นะฮะไปจัดไปครับอีกยกนึง มีจิ้งหรีด
นี่นะฮะ ผลงานนะวันนี้นะครับพี่น้อง ได้ปลากระสูบด้วยปลา วันนี้ได้ปลา4ชนิด 1คือปลากดล้วนๆ2คือปลากระสูบ3คือปลา
เนื้ออ่อน
กระทิง4ได้4ชนิดนี่ว่ะ4ชนิดคือ ปลาเนื้ออ่อนนะฮะนี่ ปลาเนื้ออ่อนตอนแรกอะดำลงไปเห็นยังเยอะเลยเสียดาย พอขึ้นมาเอาปืนน้อยลงไป หายหมดเลย จัดไปครับวันนี้ก็แบ่งกับไต่โนตไป แล้วก็ที่เหลือผมจะไปฝากแม่ที่บ้านอุตรดิตถ์นะฮะโอ้วันนี้สุดยอดมากครับได้ปลาไปฝากแม่แล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เอกไดวิ่งด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันพี่น้อง สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ ตีสองครึ่งแล้ว นอนหลับฝันดีพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ตี 3แล้วครับ
ตีสอง